สวัสดีค่ะ เจอกับครูพาอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้ค่ะ นักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมาเลยค่ะ เล่มนี้นะคะ เล่มชุดกิจกรรมการเรียนรู้พัฒนาการคิดวิเคราะห์ เล่มที่2ค่ะ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่1 เรื่องเวลาค่ะ การบอกเวลาจากภาพที่กำหนดให้ หน้า 16 นะคะ เปิดได้ยังคะลูก เปิดเลยค่ะ ก่อนเรียนเรามารู้จักจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ก็คือ นักเรียนเรียนเรื่องนี้จบแล้วนะคะ นักเรียนสามารถ บอกเวลาจากภาพที่โจทย์กำหนดได้นะคะ ดูต่อไปเลยค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือนะคะ แบบฝึกหัดหน้า 16 เปิดหรือยังคะ เตรียมดินสอหรือยัง เตรียมยางลบนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วอ่านคำสั่งเลยค่ะ เขาบอกว่า นำอักษรหน้ารูปนาฬิกาไปเติมในช่องสี่เหลี่ยมของรูปให้เหมาะสม กับ เวลาแต่ละเหตุการณ์ค่ะดูนะ นาฬิกาอักษรสอเสือ นาฬิกาอักษร วอแหวน นาฬิกาอักษรยอยักษ์ นาฬิกาอักษรบอใบไม้ นาฬิกาอักษรออ่าง นาฬิกาอักษรกอไก่ ดูดีๆนะคะ ตื่นนอนตอนเช้ากี่นาฬิกาคะ ดูดีๆค่ะ ถูกต้อง นาฬิกาอักษรบอใบไม้ ก็คือ6นาฬิกานั่นเอง ดูต่อไปเลยนะคะ เรียนหนังสือ กำลังเรียนหนังสืออยู่นะคะ ควรเป็นเวลาไหนคะ ดูดีๆค่ะ ถูกต้องค่ะ กอไก่ค่ะ เวลา 11 นาฬิกานั่นเอง ดูต่อไปเลยนะคะ รับประทานอาหารกลางวันกับเพื่อนๆ ควรเป็น นาฬิกาอักษรอะไรคะ ถูกต้องค่ะ สอเสือ 12 นาฬิกาค่ะ ดูต่อไปเลยนะคะ กลับบ้านเรียนหนังสือเสร็จแล้ว กลับบ้านแล้วค่ะ จะเป็นนาฬิกาอักษรอะไรเอ่ย ดูดีๆนะคะ ถูกต้องค่ะ นาฬิกาอักษรวอแหวนค่ะ 16 นาฬิกานั่นเอง ดูต่อไปนะคะ นักเรียนกลับบ้านแล้ว อาบน้ำ รับประทานอาหารเย็นเรียบร้อย แล้วก็ทำการบ้านหรืออ่านหนังสือก่อนนอนนะคะ ควรเป็นนาฬิกาอักษรอะไร ดูดีๆนะคะ ถูกต้องค่ะ นาฬิกาอักษรยอยักษ์นะคะ เป็นเวลา 19 นาฬิกาค่ะ ต่อไปเลยนะคะ อ่านหนังสือเสร็จแล้วก็นอน นอนหลับสบายเลย ควรเป็นนาฬิกาอักษรอะไรคะ ดูดีๆนะคะ ถูกต้องค่ะ เป็นนาฬิกาอักษรออ่างค่ะ เป็นเวลา 1 นาฬิกาค่ะ เป็นไงบ้างคะ เรียนเสร็จแล้ว นักเรียนสามารถบอก เวลาที่เหมาะสมกับเหตุการณ์ได้ไหมคะ อย่าลืมนะคะ ไปทบทวน เรื่องนาฬิกา ของบทเรียนนี้นะคะ ดูให้ละเอียดนะคะ วันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ